พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักภาพของทูตสวรรค์ที่ทำให้แผ่นดินสว่าง บอกถึงความใหม่ที่ได้เกิดขึ้น ทูตสวรรค์ลงมาจากที่ซึ่งพระเจ้าทรงประทับอยู่ และนำความเปล่งประกายมาสู่โลกที่มืดมน ขณะเดียวกันก็มีคำประกาศว่าบาบิโลนล่มแล้ว ก็เป็นการใช้ภาพแทนถึงเมืองอันใหญ่โต มีความก้าวหน้าทางการเมืองและเศรษฐกิจได้จบสิ้นลง ภาพทั้งสองนี้เป็นการบรรยายถึงการพิพากษาของพระเจ้าต่อระบบความชั่วร้ายของปีศาจ และการกล่าวซ้ำถึงการล่มสลายของบาบิโลน ก็บอกถึงความน่ารังเกียจอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้ ก็มีเพียงจากพระเจ้าเท่านั้น ทูตสวรรค์จากสวรรค์จึงหมายถึงเพียงพระเยซูเจ้าเท่านั้น พระองค์ทรงทำลายปีศาจ ผู้ที่ดำเนินชีวิตชั่วร้ายจะประสบชะตากรรมเหมือนเช่นเมืองอันใหญ่โตนี้ คริสตชนต้องไม่ยอมให้ชีวิตหลงไปกับความหยิ่งจองหอง ความโลภ ความเห็นแก่ตัว หรือการคิดเพียงตามความสำเร็จตามแบบมนุษย์ พระวิวรณ์เตือนว่า ผู้เป็นเช่นนั้นจะถูกทุ่มลงอย่างรุนแรงแบบบาบิโลน ที่ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย คริสตชนอย่ามัวลุ่มหลงกับความชั่วทั้งหลาย การถูกพิพากษาของบาบิโลนช่วยเตือนใจให้เราได้รับรู้ว่า ไม่ว่าโลกจะสวยงามเพียงใดสุดท้ายก็ต้องจบลง โดยเฉพาะโลกที่เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า ส่วนผู้ที่รู้จักยับยั้งชั่งใจ รู้ว่าสิ่งที่ควรคือการอยู่กับพระเจ้า เป็นประชากรที่ดีของพระองค์ เพราะเขาจะได้รับความชื่นชมยินดี ขับร้องอัลเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงพระอานุภาพ คริสตชนผู้มีความเชื่อจึงสามารถเห็นว่าการทำสิ่งชั่วร้ายนำสู่ความเศร้าเสียใจ แต่การเป็นประชากรของพระเจ้านำสู่การเฉลิมฉลอง เราอย่าดำเนินชีวิตอย่างคนที่ประพฤติเลวร้ายในวิวรณ์ที่ต้องถูกพิพากษาลงโทษ แต่จงดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์ผู้ทรงความชอบธรรม ที่นำสู่พระอาณาจักรที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ และมีชีวิตที่เปี่ยมสุข วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เลือกติดตามพระเยซูเจ้าผู้ทรงช่วยเราเสมอ ขอให้เรามีชีวิตที่พร้อมสำหรับเวลาสุดท้าย ที่จะต้องพบกับพระเจ้า
โปรดปรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด